จิตอธิษฐานการงานเนี่ยเป็นอนุสติฐานที่หกที่พระศาสดาตรัสไว้กับพระนนท์ เพราะนั้นวิธีในการที่จะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยพระองค์ให้ใช้การงานเป็นฐานที่ตั้งได้ ก็คือให้ตั้งใจทำงานนั่นเองให้ใจเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทำงาน นั้นถ้าคนเรามีใจจดจ่ออยู่กับการทำงานเนี่ยงานทางโลกก็จะดี งานทางธรรมก็จะได้ด้วย งานทางธรรมได้ก็คือขณะที่จิตเนี่ยเคลื่อนออกไปปรุงแต่งเรื่องอื่นนอกจากการทำงานนั่นคือจิตกำลังไปสร้างภพคือกำลังฟุ้งซ่านออกไป ก็ให้โยมละความเพลิน ดึงจิตกลับมาที่งาน ใจก็จะจดจ่ออยู่กับงานหรือเรียกว่ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่กับการทำงาน สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น จิตคนเราจะมั่นอยู่กับการทำงานได้อย่างไรก็คือจะต้องมีสติการระลึกได้กลับมา สติการระลึกได้กลับ